ผมดูแล้ว แล้วผมก็เลยไปค้นหาข้อมูล ผมสรุปได้อย่างนี้ท่านผู้ชม ทหารที่สร้างความ ลำบากยากเย็นและความไม่สงบตลอดจน ทำให้อธิปไตยไทยเสียนั้น เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มาจากกลุ่มบูรพาพยัคฆ์ นั่นคือ ส่วนหนึ่งของกองทัพภาคที่หนึ่ง ข่าวข้อมูลที่ผมได้มาเมื่อเสาร์อาทิตย์นี้ผมนั่งอ่านแล้วอ่านอีกโทรศัพท์ไปเช็คโน่นเช็คนี่แล้วผม นึกไม่ถึงว่ามันจะสะท้อนเห็นภาพที่แท้จริง ของกองกำลังบูรพาพยัคฆ์ที่ขอประทานโทษผมเปลี่ยนชื่อเป็นกองกำลังบูรพาสุนัขไปเรียบร้อยแล้วนานมาแล้วไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยน เอาละเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าท่านผู้ชม ก็จะเห็นด้วยถ้าท่านผู้ชมฟังผม ด้วยเหตุด้วยผล ดูข้อมูลของผม แล้วก็อย่าไป โง่และงมงาย กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตั้งใจฟัง เปิดสติปัญญาเปิดสมองให้กว้าง แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ตั้งใจฟังแล้วเนี่ย จะเข้าใจอะไรดีหลายอย่าง ผมจะเริ่มด้วยอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาคม ก่อนวันเสาร์ที่ผมจะนั่งดูข้อมูลต่างๆเงียบๆที่สวนในบ้านพระอาทิตย์แล้วเนี่ย แล้วผมก็ดูแล้วผมความคิดผมก็ล่องลอย ทบทวน <coughs> ข้อมูลและ ข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของผม ซึ่งอยู่ในสมองผมหมด ผมจะเล่าเรื่องให้ฟัง วันศุกร์ที่สิบห้า มันเกิดเหตุ แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์ผมติดตามข่าวเงียบๆวันเสาร์อาทิตย์ แล้วในที่สุดผมก็ต้องบอกกับ ตัวผมเองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ ทำไมผมไม่รอให้วันศุกร์ค่อยพูด ผมคิดว่าผมรอไม่ได้ ผมอยากให้ท่านผู้ชม ตลอดจนพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนที่ดูรายการนี้อยู่ ดูแล้วสังเคราะห์วิเคราะห์ตามผม ถ้าท่านเห็นว่าผมสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นความจริงและท่านเห็นด้วยเนี่ย ท่านเอาคลิปนี้เนี่ย แชร์ไปให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องพ่อแม่ครูอาจารย์ท่าน ให้สังคมไทยมันรับรู้ บ่ายวันศุกร์สิบห้าสิงหาคม ที่ผ่านมาเนี้ย สองสามวันที่ผ่านมาเนี้ย เขมรเปิดเกมรุกด้วยการกล่าวหาประเทศไทยว่ารุกล้ำดินแดนกัมพูชาอีกรอบ คราวนี้มาจากนายอุมเรียเตยผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัย หรือจังหวัดบันเตียเมียนเจย เขาพาผู้สื่อข่าวต่างประเทศ สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งไปยังสองพื้นที่ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับ จังหวัดสระแก้วของประเทศไทย จุดหนึ่งคือจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านตาพระยาตาพระยาจังหวัดสระแก้วและ จุดผ่านแดนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว นะ ไอ้บ้าเนี่ยนะ อุมเรียเตยเนี่ยนะ กล่าวเท็จให้นักสืบผู้สื่อข่าวต่างประเทศฟังว่าทหารไทยได้ละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงที่มาเลเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม โดยได้ล้อมรั้วลวดหนามรุกล้ำดินแดนกัมพูชารวมทั้งกีดกันชาวเขมร ไม่ออกไม่ออกจากพื้นที่หมู่บ้านทั้งในข้อเท็จจริงพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในดินแดนอธิปไตยของประเทศไทยซึ่งมีหลักเขตบอกเขตแดนของประเทศอย่างชัดเจน คือพูดง่ายๆว่าไอ้ไอ้บ้าผู้ว่าคนนี้มันพาผู้สื่อข่าวต่างประเทศไปดู ดูพื้นที่หาว่าเรารุกล้ำมันทั้งในพื้นที่นั้นเป็นของเรา ตามผมมาท่านผู้ชม พอต่อมามีคลิปวิดีโอเผยแพร่เหตุการณ์ดังกล่าวเจ้าหน้าที่กัมพูชาพานักข่าวไปยังจุดที่อ้างว่ามีการรุกล้ำเข้ามาทางการทหารไทย ท่านผู้ชมรู้มาว่า สถานการณ์พลิกกลับ ชาวต่างประเทศคนหนึ่งหัวโล้นนะฮะผมเอาให้ดูนะฮะรูป คนนี้ ตั้งข้อสังเกตและสอบถามเจ้าหน้าที่กัมพูชาเกี่ยวกับหลักเขตของกรุงสยาม ที่เห็นได้ชัดในบริเวณดังกล่าวนี่หลักเขตอยู่นี่ คือเขาเห็นหลักเขตเก่ามาก พิมพ์ว่าคำว่าสยาม ทีนี้คำถามผู้สื่อข่าวต่างประเทศดังกล่าว ทำให้ เขมรมันอึดอัดอย่างเห็นได้ชัด มีรายงานข่าวว่าเจ้าที่คนดังกล่าวตอบกลับด้วยท่าทีเลิกลัก ว่าผมไม่รู้เหตุการณ์ที่นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งทำการรุกล้ำกัมพูชารุกซึ่งกัมพูชารุกล้ำอธิปไตยฝ่ายซึ่งบอกไทยรุกล้ำอธิปไตยฝ่ายเขมรอยู่เป็นระยะ แต่ยังไม่มีการแถลงเป็นทางการจากกระทรวงต่างประเทศไทยเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นและตกใจเลยแม้นิดเดียวเพราะ ไอ้กระทรวงการต่างประเทศสันขวานที่ผมพูดถึงของไทยนั้น มันยืนอยู่ข้างเขมรมาตั้งนมตั้งนานยิ่งได้รัฐมนตรีต่างประเทศคนปัจจุบัน ซึ่งเป็นคนที่หิ้วกระเป๋าให้กับทักษิณชินวัตรมาในตั้งแต่ในอดีต ไม่มีอะไรที่น่าประหลาดใจท่านผู้ชมต้องยุติ การพูดว่าต้องแจ้งกระทรวงต่างประเทศ ไม่ต้องไปแจ้งมารดามัน ไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่เคยทำอะไรให้ประเทศไทยเลย เอาล่ะท่านผู้ชมครับ เรามาดูหลักเขตประเทศไทยหน่อย มีอยู่เจ็ดสิบสามหลักเขต จากช่องสะงำศรีสะเกษ ถึงบ้านหัดเล็กตราด นี่หลักเขตประเทศไทย รูปเก่ามากนะครับ ย้อนกลับไปร้อยกว่าปีที่แล้ว สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สมัยรัชกาลที่ห้า ประเทศไทยตอนนั้นคือสยามได้ดำเนินการปักปันเขตแดนร่วมกับกัมพูชา ไม่ได้ปักเองนะ ร่วมกับประเทศของไอ้สมเด็จจากนรกเนี่ย นะฮะ ซึ่งอยู่ภายใต้อาณานิคมฝรั่งเศสเพื่อให้มีเส้นแบ่งเขตอาณาเขตที่ชัดเจนตามแบบสากลในยุค ในยุคนั้น โดยหลักเขตแดนนั้น เป็นสัญลักษณ์แห่งอธิปไตยหลักเขตที่ใช้คือ แท่งปูนซีเมนต์ทรงสี่เหลี่ยมปลายตัดแหลมแข็งแรง และถาวรบนหลักเขตจะมีข้อความไว้สี่ภาษา คือไทยเขมรอังกฤษและฝรั่งเศสเพื่อให้เข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่ายเห็นไหมฮะ แท่งสี่เหลี่ยม ข้างบนมีปลายแหลม รวมถึงฝรั่งเศสซึ่งเป็นผู้มีอำนาจเหนือกัมพูชาในเวลานั้น การปักหลักเขตในช่วงนั้นมีจำนวนเจ็ดสิบสามหลักเขต เริ่มจากหลักที่หนึ่งที่ช่องเกณฑ์หรือช่องสงำตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ไปจนถึงหลักที่เจ็ดสิบสามบริเวณบ้านหัดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดตรงข้ามกับบ้านจามเยียม จังหวัดเกาะกงประเทศ กัมพูชา โดยพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีไม่มีการปักหลักเขตเนื่องจากอยู่ใน ขอบเขตของการปักปันชุดแรก ที่ดำเนินการแล้วโดยใช้แนว สันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งเขตตามแผนที่ด้านล่างนี้ท่านผู้ชมครับให้ดู เอาละเรากลับมาถึงเหตุการณ์โป๊ะแตกเมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม ซึ่งทางฝั่งกัมพูชาพยายามพาผู้สื่อข่าวต่างชาติไปดูสองจุด ในจังหวัดบันทายมีชัยซึ่งอยู่ตรงข้ามฝั่งไทยสองจุดคือจุด ผ่อนปรนทางการค้าบ้านตาพระยาอำเภอตาพระยาและจุดผ่านแดนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วกันต่อ ประเด็นท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมสงสัยว่าไอ้หลักเขตกรุงสยามที่ทำจากหลักคอนกรีตอายุร้อยกว่าปี มันเป็นวัตถุพยานชั้นเอกที่บ่งชี้ชายแดนประเทศไทยมัน ไปอยู่ในดินแดนกัมพูชาได้ยังไง ไปอยู่ในดินแดนไอ้จังหวัดระยำที่มันเอ่ยชื่อมาได้ยังไง ก็มันปักมาโดยสมัย สองพันสี่ร้อย ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ฝรั่งเศสเขมร ไทย ยอมรับในหลักเขตนี้เพราะมีสี่ภาษาไทย ฝรั่งเศสเขมรและอังกฤษ คำถามต่อมาแล้วไอ้สองจุดที่เขมรพาผู้สื่อข่าวไปดูนั้น ในฝ่ายไทยแล้วในเชิงความมั่นคง อยู่ในพื้นที่การดูแลของใคร